หลายครั้งในชีวิตคนเราเนี่ยครับ เราอาจจะรู้สึกท้อ รู้สึกหมดหวังกับชีวิตด้วยเหตุผลต่างๆ นานามากมาย ในเรื่องของการเงิน เรื่องของรายได้ เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของครอบครัว เรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของอะไรต่างๆ อีกมากมาย ที่ทำให้เรารู้สึกท้อและหมดหวังกับชีวิต ผมอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆ มาลองรู้จักกับชายคนหนึ่งครับ ชายคนนี้แม้เขาจะไม่มีแขน ไม่มีขา แต่เขากลับพูดได้อย่างเต็มปากว่าตัวเขาเองนั้นมีความสุขได้เหมือนกับคนทั่วๆไปที่มีความสุข ชีวิตชายคนนี้น่าสนใจอย่างไร วันนี้ลองมาทำความรู้จักกับชายคนนี้ดูนะครับ นิก วูจิซิกครับ ชายที่ชื่อว่านิก วูจิซิกเนี่ยครับ เขาเป็นชาวออสเตรเลียครับ เขาเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสอง จากพ่อแม่ของเขาที่เป็นชาวเซอร์เบีย ได้อพยพเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียครับ แม่ของนิกทำอาชีพเป็นพยาบาลครับ ในระหว่างที่ท้องเนี่ย แม่ของนิกก็ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย รวมทั้งไปตรวจอัลตราซาวด์ถึง สาม ครั้งก่อนที่นิกจะคลอด ซึ่งผลตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยครับ ไม่พบความผิดปกติใดๆเลย ทุกครั้งผลตรวจเนี่ยจะออกมาว่านิกเนี่ยคือเด็กที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง นิกจะเป็นเด็กที่ร่างกายแข็งแรง และโตขึ้นมาได้เหมือนเด็กทั่วๆไป แต่แล้วในวันที่นิกเกิด นิกกลับเกิดมาโดยที่เขาเนี่ยครับไม่มีแขนทั้งสองข้าง ในขณะที่เขาเนี่ยมีขาสั้นๆ เป็นเหมือนหลืบเล็กๆหนึ่งข้าง และมีนิ้วสองนิ้วเท่านั้นเองครับ ซึ่งอาการป่วยเนี่ยครับถูกเรียกว่าโรคเตตราเอมิเลีย ซึ่งมันเกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่ทำให้ไม่มีแขนและไม่มีขานั่นเองครับ ในวินาทีที่พยาบาลนะครับได้อุ้มนิกออกมาจากช่องคลอด เพื่อมาให้แม่ของนิกดู เพื่อมาให้แม่ของนิกอุ้ม เธอนั้นนะครับตกใจมากถึงขนาดที่ณตอนนั้นนะครับเลือกที่จะปฏิเสธที่จะอุ้มนิกครับเพราะรู้สึกช็อกและตกใจอย่างมากกับภาพที่เห็นตรงหน้าภาพของลูก ซึ่งทั้งพ่อและแม่ของนิกนะครับคิดว่านิกเนี่ยคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน แต่หลังจากที่หมอตรวจสุขภาพร่างกายของนิกอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยครับก็พบว่าเขามีร่างกายที่แข็งแรงดี จนเวลาผ่านไปสักพักครับทำให้ทั้งแม่และพ่อของนิกครับจึงยอมรับในตัวนิกได้ และตัดสินใจจะให้นิกมีชีวิตแบบเด็กปกติทั่วๆไปครับ แต่ด้วยร่างกายที่ผิดปกติทำให้ชีวิตของนิกในวัยเด็กนะครับเต็มไปด้วยความยากลำบากมากมายครับ ในวัยเด็กนั้นนะครับนิกเนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้าเรียน เพราะกฎหมายออสเตรเลียครับไม่ได้อนุญาตให้คนที่มีความพิการเนี่ยจะสามารถเข้าเรียนกับคนที่ เป็นแบบปกติได้ แต่สุดท้ายเนี่ยครับก็เกิดการต่อสู้กันมากมายของคนในออสเตรเลีย จนเปลี่ยนกฎหมายทำให้นิกเนี่ยได้เป็นผู้พิการรุ่นแรกที่มีโอกาสได้เข้าเรียนครับ นิกเนี่ยเป็นคนชอบเรียนหนังสือมาก แม้ว่าในการเรียนเนี่ยเขาจะต้องใช้ดินสอผูกติดไว้กับเท้าเล็กๆ จึงจะสามารถเขียนหนังสือได้ก็ตามนะครับ แต่เขาก็ยังรักและชอบในการเรียนครับ การไปโรงเรียนเนี่ยครับ แม้ว่านิกจะชอบโรงเรียนอย่างมากและพยายามจะใช้ชีวิตให้เหมือนเด็กทั่วๆไป แต่การไปเรียนก็ยังคงสร้างความลำบากมากมายให้แก่นิกครับ นิกพบเจอกับอุปสรรคในการไปโรงเรียนอย่างหนักคือการถูกกลั่นแกล้ง ถูกล้อเลียน และสายตาที่ไม่เป็นมิตรมากมายจากเพื่อนร่วมชั้นที่นั่งอยู่ข้างๆนิกครับ โดยที่หนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้นิกมากที่สุดก็คือ การที่เขาโดนเพื่อน สิบสอง คนแกล้ง และมองเยาะเย้ย มองอย่างเย้ยหยันว่านิกนั้นเป็นเพียงตัวตลกครับ นิกถึงขนาดคิดว่าการที่นิกมีสภาพอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ย เขาเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ภาระของพ่อแม่เท่านั้น เขาเลยคิดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งครับ แต่ด้วยความรักและกำลังใจจากพ่อแม่ของนิกทำให้นิกสามารถผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านั้นมาได้หลังจากนั้นนิกก็เริ่มเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ของตัวเองใหม่ นิกเชื่อและนิกศรัทธาในตนเองมากขึ้น และความศรัทธาในตัวเองเองทำให้นิกเชื่อว่าเขาจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความพยายามของเขา และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เขาสามารถพยายามทำทุกอย่างได้เหมือนคนทั่วๆไปครับ นิกคิดว่าความบกพร่องทางร่างกายของเขาเนี่ยครับคือบททดสอบที่พระเจ้าได้มอบให้ นิกนะครับได้เรียนจนสามารถจบในระดับมหาวิทยาลัยด้านบัญชี และการวางแผนด้านการเงินจากมหาวิทยาลัยกริฟฟิธในออสเตรเลียได้ครับ จากนั้นเนี่ยนิกได้ตัดสินใจว่าเขาจะเป็นนักพูดครับ หลังจากที่เขาเคยได้รับคำแนะนำจากภารโรงในสมัยที่เขาเรียนใน high school และเพื่อนสนิทในมหาวิทยาลัยของเขาบอกว่าเขานั้นเหมาะที่จะเป็นนักพูดครับ นิกก็จึงได้เริ่มติดต่อโรงเรียนต่างๆ เพื่อที่เขาจะขอเข้าไปพูดให้เด็กๆฟัง แต่ก็แน่นอนล่ะครับว่าเขาย่อมต้องถูกปฏิเสธ และไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งครับ เขาถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นิกล้มเลิกครับ นิกได้เดินหน้าติดต่อโรงเรียนต่างๆ ไปเรื่อยๆครับ ครั้งแล้วครั้งเล่า เท่ากับครั้งที่เขาโดนปฏิเสธ เขาก็จะติดต่อโรงเรียนต่อไป จนวันหนึ่งนะครับ มีโรงเรียนที่สนใจให้นิกเข้าไปพูดครับ แม้ครั้งแรกเนี่ยจะมีคนฟังนิกพูดเพียง สิบ คนเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นิกท้อครับ นิกยังคงเดินหน้าทำสิ่งที่เขารัก และนิกยังคงไล่ตามความฝัน การเป็นนักพูดของเขาตลอด จนในที่สุดนะครับ นิกเริ่มจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น และสุดท้ายคนจำนวนมากก็ยอมรับในตัวนิก และนิกก็พูดเพื่อให้การกลั่นแกล้งในโรงเรียนนะครับ น้อยลงด้วย ครั้งหนึ่งนะครับ นิกเคยไปพูดในโรงเรียนแห่งหนึ่ง การที่ให้ทุกคนศรัทธาและเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความดีและความสวยงามอยู่ในตัว การพูดครั้งนั้นครับ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาร้องไห้ และมาขอกอด รวมทั้งกล่าวขอบคุณนิก นิกเคยเจอกับเด็กที่บกพร่อง แขนขาที่มีลักษณะเหมือนกับเขา พร้อมกับพ่อแม่ของเด็ก นิกและครอบครัวนะครับได้ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองให้กับครอบครัวเหล่านั้น ทำให้ทุกวันนี้ครับเด็กคนนั้นเนี่ยได้กลายเป็นเด็กที่มีความสามารถและเข้มแข็งและมีความสุขเหมือนกับนิกครับ ทำให้ณวันนี้นิกได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกครับ ปัจจุบันเนี่ยครับนิกเป็น ซี อี โอ ขององค์กรไม่แสวงหากำไร และได้พบรักกับคานาเอะมิยาฮาร่า ทั้งคู่นะครับได้แต่งงานกันเมื่อ สิบ กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง ที่แคลิฟอร์เนียครับ ตอนนี้เนี่ยครับพวกเขาทั้งคู่ก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันถึง สี่ คนครับ และก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก และก็ใช้ชีวิตอยู่ในฮาวายครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีแรงกายแรงใจ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาชีวิตได้เหมือนกับเขาคนนี้นะครับ ที่ถึงแม้จะมีความบกพร่องทางร่างกาย ก็ไม่อาจทำลายหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความพยายาม ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็ง และความเชื่อมั่นในตัวเอง แบบเขาคนนี้ครับ เขาคนนี้คือนิก วูจิซิกครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องเล่าในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ไม่มากก็น้อยกันนะครับโดยข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมก็ได้ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย ดังนั้นนะครับ หากมันมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ กับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามเรื่องเล่าเท่าที่รู้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และก็เป็นการให้กำลังใจผมได้สร้างผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ